การแข่งขันในรุ่นมากกว่า 75 กิโลกรัมนะครับนี่เป็นนักกีฬาของไทยเรานะครับ ธีรวัฒน์
ธีรวัฒน์ คลังทองครับ
อยู่ในมุมแดงครับ
ครับ
พบกับทางด้านของแดเนียลจากอินโดนีเซียครับนี่เป็นรอบ 8 คนสุดท้ายครับถ้าชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ธีรวัฒน์ครับออกขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะครับ นี่ครับมีทั้งใช้เท้าแล้วก็ออกอาวุธหมัดนะครับ เป็นคะแนน ของทีมไทยครับโอ้โหขยับขึ้นไปเป็น4-0นะครับธีรวัฒน์จากจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
ธีรวัฒน์ คลังทองนี่เป็นหนุ่มวัย 25 ปีจากอำนาจเจริญครับเล่นซีเกมเป็นครั้งที่ 3 แล้วเตะสูงครับ ฝ่ายแดงนะครับธีรวัฒน์ คลังทองของไทยเรา นำไปแล้วครับ 4-0 ฮะ
วันนี้นำอยู่4-1นะครับ
นักกีฬาของอินโดนีเซียก็คือแดเนียลนะครับ อยู่ในมุมน้ำเงิน โอ้โหเตะตัดขาฮะ เจาะยางครับถ้าเป็นภาษามวยไทย เหลืออีก1 นาทีเศษๆครับรองเท้าที่สวมเท้าครับต้องใช้คำว่าที่สวมเท้า หลุดออกไป ขยับกลับมาจับกันใหม่ ไทยนำเป็น5-1ครับ ธีรวัฒน์ คลังทอง รูปร่างสูงกว่านะครับ โอ้ออกหมัดตรง สู้กันต่อในยกแรกครับ โอ้แดเนียลพยายามที่จะบุกเข้าไปทำคะแนนนะครับ เป็นไทยครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนำอยู่6-1
ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับที่
นี่
ใช้ผู้ตัดสินเนี่ยครับต้อง ตัดสินกันด้วยสายตานะครับ
ใช่ครับ
ในจังหวะเนี่ยครับ ภาพช้าจังหวะออกอาวุธนี่ครับ บริเวณลำตัว แต่ดูเหมือนกับว่า ทางโค้ชนะครับของอินโดนีเซียนี่ขอ
จะมีการทักท้วงครับ
challenge ดูภาพสักนิดนึงครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้ผู้ตัดสินให้เป็นคะแนนของ ไทยเรานะครับธีรวัฒน์ ทางทีมงานของอินโดนีเซีย ไม่เห็นด้วยครับ <laughs> ประท้วงครับขอ challenge นิดนึงครับ ก็ต้องดูจากภาพช้านะครับ
ได้ผลนะฮะ ก็เป็นคะแนนของอินโดนีเซียขยับตามมาเป็น 2-7 ครับ
นี่ครับ ครับ นี่ครับกรรมการนั้นก็จะนั่งอยู่4มุมครับถือธงแดงธงน้ำเงินครับ แล้วก็ให้สัญญาณครับ ในการให้คะแนนต่างๆเวลาเหลือไม่ถึงนาทีนะครับ ก็ผู้ตัดสินนั้นหรือว่ากรรมการก็จะดูลักษณะครับการออกอาวุธครับให้เทคนิคในการเล่นที่ถูกต้องครับการโจมตีคู่ต่อสู้ที่แม่นยำครับ แต่ว่าการเข้าปะทะต่างๆนี้ก็ต้องไม่รุนแรงเกินไปครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่จะต้องปะทะกันนะครับมีประท้วงครับว่าออก หมัดขวานี่เข้าบริเวณใบหน้า นี่ครับโอ้ก็โดนทั้งคู่นะครับ ต่างคนต่างโดนครับ การต่อยนะครับก็ต้องกำหมัดนะครับ ก็จะได้อย่างละ1คะแนนครับ
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ จะได้พักด้วยฮะ
ครับ
การทักท้วงได้ผลนะฮะ อินโดนีเซียก็ ขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับตามมาเป็น4-7
เนี่ยบอกคะแนนไม่ขึ้นก็มีการประท้วงกันเนี่ย
กรรมการนั้นให้เป็นแต้มของไทยนะครับ
นี่ครับชกเข้าเป้ากลางลำตัวนะครับ
เหมือนจะไม่ชัดนะครับ
ครับ
กรรมการก็เลยไม่ได้ให้คะแนนแต่ว่าของไทยเราค่อนข้างชัดเจนนะครับ การทักท้วงน่าจะไม่เป็นผลแล้วฮะ ไม่เป็นผลนี่ครับ
ครับ ครับ จากภาพนี่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับไม่ถึงเป้านะครับ
อินโดนีเซียเร่งแล้วครับแดเนียลเร่งครับ ไทยอาศัยจังหวะดักนะครับ อาศัยจังหวะ2ครับเป็นแต้มของไทยขยับขึ้นมาอีก1แต้มครับเป็น9-4เหลืออีก32วินาทีครับการแข่งขัน
บริเวณเท้าครับก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ออกได้ครับก็จะมีเครื่องป้องกันครับเป็นลักษณะ สวมครับลักษณะนวมนะครับ
เป็นนวมที่เท้าแล้วก็นวมที่มือครับ
ครับ คะแนนไม่ขึ้นนะครับเรายังนำอยู่9-4ครับแล้วก็เวลากำลังจะหมดครับ
โอ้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 
อ๋อนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คือไม่ใช่แต่ออกอาวุธทั้งหมัดและเท้าครับทุ่มได้ด้วย
ครับ
นะครับ
น่าจะเป็นแต้มของไทยแล้วละฮะ
ครับนี่ครับผู้ตัดสิน
มาอีกหนึ่งครับ2เลยครับโอ้โห3เลยครับ
แล้วก็นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
ก็แม้ว่าเวลายังไม่หมดครับก็เราทำคะแนนครับเกิน8คะแนนขึ้นไปครับก็เป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับ
ครับ เราได้ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งในรอบ4คนสุดท้ายเนี่ยทางด้านของธีรวัฒน์ คลังทอง ก็จะไปพบกับ นักคาราเต้โดจากมาเลเซียครับ
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็น เทปบันทึกการ แข่งขันนะครับ
We now go for the next match between Thailand,
ในช่วงเช้านะครับ ที่เราบันทึก มาให้ท่านผู้ชมได้
Kang Thong Thirawat,
ติดตามรับ ชมกันครับสำหรับคาราเต้โดและที่เมื่อชมไปนั้นเป็นรอบ
and from Malaysia, M. Arulviran Sumanroy.
quarter final ครับและนี่มาครับมาชมกันต่อครับกับธีรวัฒน์นะครับในรอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศครับที่พบกับ นักคาราเต้จากมาเลเซียครับ เอ็มอารูวิรานครับโซมารอยครับ โซมารอยครับนี่ครับ
โอ้รูปร่างสูงยาวทีเดียวครับ เดี๋ยวพอมาเทียบกันดูว่าใครจะได้เปรียบส่วนสูงแล้วก็ช่วง ในการออกอาวุธมากกว่ากัน เป็นของมาเลเซียนะครับสูงกว่าเราฮะ
โอ้โห ครับ
มีสูงกว่าอย่างน้อยๆ5 เซนแล้วครับ
อาจจะได้เปรียบกว่าครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะออกอาวุธครับแม้ว่าจะได้เปรียบเดี๋ยวต้องดูครับว่า ธีรวัฒน์จะทำยังไงนะครับ
กรรมการเตือนให้ทั้งคู่ออกอาวุธกันนะฮะ ตอนนี้จ้องอย่างเดียวครับ
ยังดูเชิงกันอยู่นะครับเหมือน
โดนแล้วครับโดนเตือนแล้วครับ
มวยไทยหรือว่าการต่อสู้ในหลายๆแขนงครับพอ
เตือนทั้งคู่เลยฮะ
เตือนทั้งคู่ แม่เป็นกีฬาที่ผู้ตัดสินแต่งตัวหล่อครับ
ใส่สูทเลยฮะ
เอาแล้วครับเริ่มมีการออกอาวุธกันบ้างแล้วครับเดี๋ยวดูครับคะแนนแรกน่าจะเป็นไทยเราที่ได้คะแนนนะครับ เนี่ยครับ สัญญาณจาก กรรมการนะครับ ทั้ง4มุมสนามนี่ครับที่ถือธงคอย จ้องดูการออกอาวุธของทั้งคู่อยู่ครับ ต้องจะแจ้งนะครับการออกอาวุธนี่ถ้าไม่จะแจ้งนี่กรรมการจะไม่ยกให้คะแนนนะครับ แม่นี่ให้คะแนนนะครับแต่ละมุมก็แล้วแต่มุมมองของกรรมการครับบางทีให้คะแนนไม่เหมือนกัน
ครับ
มุมนี้เห็นว่าเป็นแดงอีกมุมเห็นเป็นน้ำเงินครับ
เป็นไทยเราได้นำไป2แต้มแล้วครับ เหลืออีก1 นาทีเศษๆอ้าวคราวนี้เป็นแต้มของมาเลเซียบ้าง
นี่ครับ โอ้โห น่าจะเป็นคะแนน ที่ดีของมาเลเซียครับ นะครับคะแนนเป็น3คะแนนที่ได้มาครับจากจังหวะการเข้าทำเมื่อสักครู่นี้ครับ
แซงไทยไปเป็น4-2เลยนะครับ
อ้าวนี่ครับโอ้โหนี่ครับ น่าจะเป็น3คะแนนของเราครับ บอกได้คะแนนเดียวครับ
3ครับไป 5 แล้ว
อ๋อได้ครับเห็นไหมไม่ว่าน่าจะได้3เขาจากจังหวะทุ่มลงไปนะครับ
ครับทุ่มครับ ทุ่มแล้วต่อยซ้ำ
เป็นคะแนนของมาเลเซียครับแต่ว่าทางด้าน
ผู้สอนทีมไทยนะครับ
ทีมครับ ก็ประท้วงนะครับ
ขอ challenge ครับ
นี่จังหวะเตะเข้าไปลูกนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจากจังหวะการประท้วงนี่จังหวะไหนนะครับ
ยานิสาต่อรัฐวัฒนานะครับ อดีตนักคาราเต้โด ทีมชาติไทยนะครับเป็นสาวสวยรูปร่างแข็งแรงทีเดียว
อ้าวไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จครับ เริ่มกันต่อครับไม่เป็นไรครับคะแนนยังเท่ากันอยู่ครับ5-5นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ธีรวัฒน์ คลังทองของไทยครับ
พอผู้สอนเห็นว่ากรรมการไม่ยกธงให้คะแนนนี่เขาก็จะทักท้วงทันทีครับ
ครับ ครับ พอเขามองว่าเขาน่าจะได้คะแนนครับไม่ถึงเลยครับเนี่ยครับไม่ถึงครับไม่โดนครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงครับแต่ว่าอาศัยการตะโกน
ออกอาการนะครับ
เอาอาการก่อนนะ
ของนักกีฬาเองนะครับ
โนแน่นอนครับเอาได้ไหมครับ เอาได้ครับอ้าว
อ้าว
เมื่อกี้เราชมในภาพช้านี้ไม่ถึงนะฮะ
นี่ครับ นั่นแหละสิครับ
ธีรวัฒน์ก็ออกอาการงงๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ
ครับต้องขยับเข้าทำบ้างนะครับธีรวัฒน์ครับ อ้าวแสดงอาการด้วยกันทั้งคู่ครับเอาเราได้จะได้คะแนนครับกรรมการนั้นสะบัดธงให้เราครับมีว่าทวงเหมือนเดิมครับ
ได้แดงได้ชัดๆครับ
มาเลเซียก็ขอ challenge ดูครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ว่า โดนจริงหรือเปล่า
ไม่โดนแต่ของเราเนี่ยโดน
นี่ ครับเนี่ยครับ
แต่ว่ากรรมการทางฝั่งนู้นก็ตีธงให้มาเลเซียเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ไม่ครับไม่สำเร็จครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ คืออาจจะเป็นมุมมองนะครับมุมใดมุมหนึ่งของกรรมการนะครับแต่ว่าถ้ายกคนเดียวนี่อาจจะแหม
ครับ
challenge ยากครับ
แต้มเท่ากันแล้วครับ
เวลาก็บีบเข้ามานะครับ
โอ้ได้ครับได้ แม่เหมือนเข้าเป้า
กรรมการยังไม่ยกอ้าวได้หรือเปล่าเนี่ยครับ ได้หรือเปล่าครับ กรรมการนั้นยังไม่
กรรมการยกธงนิ่ง
ขยับธงนะครับ
สู้กันต่อครับ
ยังครับ ยังไม่เป็นคะแนนครับ
20 วินาทีเศษๆครับ
ออกอาการกันแล้วครับไม่รู้ได้หรือเปล่า
กรรมการก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ
ครับ ไม่ได้ครับ
เอาได้1 แต้มครับได้ 1 แต้ม
เป็นคะแนนของมาเลเซียครับแต้มหนึ่ง
โอ้18 วินาทีสุดท้ายครับ ธีรวัฒน์ต้องเร่งแล้วครับอ้าว
อ้าวได้หรือเปล่าครับ ต้องดูคะแนนครับ
11 วินาทีครับ
ครับ อ้าวยังไงครับโอ้
เยี่ยมเลยครับ
จังหวะลุกของเรานะครับจังหวะนี้ เป็นคะแนนไหมครับ
น่าจะได้2แต้มเลยฮะ
ขึ้นมาเท่ากันครับ
อู้
7-7
บีบหัวใจแล้วฮะ
อ้าวเป็นคะแนนของเรานะครับ เท่าที่เห็นกรรมการมุม สะบัดธงแดงนะครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ8-7ครับ เวลาว่าไงครับจะหมดเวลาแล้วครับต้องป้องกันตัวให้ดีครับอ้าว
เรียบร้อยครับหมดเวลาโอ้โหชนะกันแบบหัวใจแทบวายครับแต้มเดียวครับ
มีเตือนจากจังหวะเมื่อกี้นี้ อยากให้แข่งกันครับเวลาจะหมดครับนะครับเมื่อกี้เหลืออีก1 วินาทีนะครับจังหวะที่ธีรวัฒน์ของเรานั้น หลุดออกนอกสนามไปครับผู้ตัดสินต้องเตือนครับก่อนที่เวลาจะหมด
ก็เป็นทางด้านของธีรวัฒน์ คลังทองหนุ่มวัย 25 ปีจากอำนาจเจริญนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในการแข่งขันคาราเต้โดรุ่นมากกว่า 75 กิโลกรัมชายครับ เอาละครับได้เข้าไปชิงเหรียญทองแล้วครับ ตลอดการแข่งขันก็ทั้งคู่ก็แลกอาวุธกันสูสีนะครับเนี่ยจังหวะนี้ไทยเราแม่ทำได้ดีทีเดียวครับ